สวัสดีสวีเดน โอ้ มีนางปั่นจักรยานเมื่อย เซาเมื่อยอยู่ฮ่ม หอมกุหลาบพี่น้อง เนี่ยกุหลาบสีชมพูนะ หอมหอม เนี่ยต้นเขามีทั่วไปเลย เนี่ยหอม กลิ่นหอมอ่อนๆ เย็นสบายตาดี ไป เฮาสิไปปั่นลงท่งกันบัดนี้ ไป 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 นี่จ้า มาถึงแล้ว นี่ท่งนา ท่งนา ท่งนาฝรั่งพี่น้อง เจ้าบ่อยู่เฮือนดอก เขาเจ้าไปเฮ็ดเวียกเบิดแล้ว มีแต่แม่ใหญ่นางนี่ล่ะ มาหาปั่น นี่จ้า นี่จ้า ไฮ่ท่งนา ปลูกข้าว ปลูกข้าวโพด ปลูกหญ้าให้งัว ก็เบิ่งต้นหมอกต้นไม้มันสวยดีนะ ต้นหญ้าซื่อๆ ก็ยังงามพี่น้อง เนาะจ้ะเนาะ ชมยาวๆ มาจักรยานคู่ชีพซะพี่น้อง เป็นครั้งแรกในรอบปี ปั่นจักรยาน นะพี่น้อง นี่ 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 อันนี้ ต้นนี้ล่ะเขาไปเฮ็ดแป้ง นี่ล่ะ เดี๋ยวสิไปถ่ายอีกมุมหนึ่งให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะ นี่ล่ะ งามเด้ หอม อากาศสดชื่นมากเลย คืออยู่ท่งไฮ่ท่งนาบ้านเฮาล่ะพี่น้อง อากาศเงียบสงบ ลมเย็นดี อากาศดี เอา เว้าพื้นอากาศหาเซลงอันข้างทางเด้อค่ะพี่น้องเนาะ เมื่อวานนี่ปั่นจักรยานกะ เพิ่นปั่นถอยหลังนะพี่น้อง <laughs> ลงอันป่างางลงป่าเขานี่ล่ะจ้ะ <laughs> มา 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 มาหาไอ้ เอาต่อเฟืองอันไปเฮ็ดปีวะเฮ้ย <laughs> มาจอด จอด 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 เนี่ย จอดนี่ ก็คิดว่าไม่มีใครมาหรอก จอดไปข้างทางนี่ ไปพี่น้อง มาสำรวจ สำรวจป่าเขา ดอกไม้ข้างทาง ต้นนี้เขาจะเริ่มเป็นหน่วยเป็นหมากแล้วพี่น้องนี่ เขาเป็นดอก ดอกอ่อนก็เพิ่งเกินก็มี ว่านี่ก็สิเป็นหมากเป็นหยังน่ะนะจ้ะ เอาไว้เพาะพันธุ์เนาะ เนี่ย เต็มเลย ต้นเขาจ้า เขาฝรั่ง เอาไปเฮ็ดแป้งจ้า นี่ แค่ต้นหญ้า ต้นไม้ใบหญ้าแถวนี้ก็งามพี่น้อง เนาะ ไป ไปต่อ ไปต่อ นี่ ฝั่งนี้ก็ปานสีเขียวปานไอ้อิหยังก็เขาเอิ้น อ๋อ อันนี้ก็สิเป็นอีกชนิดหนึ่งเด้พี่น้อง เบิ่ง นี่นะ เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ กำลังอ่อน กำลังมานพี่น้อง ถ้ามันเข้าบ้านเฮากำลังมาน มา มา เฮามาเบิ่ง แม่ย่านางบ่เคยสัมผัสใกล้แบบนี้ นี่พี่น้อง กำลังมานเด้ เขากำลังมานเบิ่ง นี่เขาบ้านเขาเจ้าพี่น้อง กำลังตั้งท้อง เออ เขาฝรั่งตั้งท้องก็เป็นคือเขาไทยเลยนี่ กำลังตั้งท้องพี่น้อง จักหน่อยก็สิออกรวงเต็มหนึ่งเด้เนี่ย นี่ม้วนออกรวงแล้วก็สิเป็นลักษณะแบบนี้จ้ะเนี่ย เนี่ย เออ นี่ แต่เบิ่งเด้พี่น้อง เออ เป็นตานอนเกือกเนาะ หอมหอมพี่น้อง หอมป่าเขา นี่ต้นบ่สูงเด้จ้ะนี่ มานแล้ว มานแล้วก็สิออกรวงแล้ว นี่ม้วนออกรวงก็มีจ้ะเนี่ย นี่จ้ะเม็ดเขา คือเม็ดเขาบ้านเฮานั่นล่ะ นี่พี่น้อง นี่ ม้วนเดี๋ยวเขาเจ้าเขียวๆแบบนี้เขาเจ้าก็สิออกมาน ก็สิออกรวงกันเนาะ อ่ะ ไปต่อ ไปต่อ มาฝั่งนี้บัดทีนี้พี่น้อง อันนี้ก็เป็นอีกพันธุ์หนึ่งเด้นี่ก็ได้ อันนี้ก็ไปเฮ็ดแป้งคือกันจ้า จักพันธุ์ใดก็บ่จัก มา มา มาสำรวจไกลๆ เวียกเฮาเนาะ ต้นแข็งๆพี่น้อง นี่ต้นแข็งๆ นี่ อันนี้ก็เป็นข้าวอีกชนิดหนึ่งนะ เป็นข้าวบาเล่บ่ นี่จ้า อันนี้แม่ย่านางอันบ่มีความรู้เด้อจ้ะเด้อ แต่เห็นเขาสวยนะ แต่ว่าคิดว่าเอาไปเฮ็ดแป้งเฮ็ดอันเขานี่ล่ะเนี่ย งามงามพี่น้องนะ เบิ่ง อากาศดีๆ ธรรมชาติมากเลย คิดฮอดบ้านบ่ อยู่ข้างล่างก็เป็นอัน มีดอกอัน ดอกสีม่วงๆนำเด้นะ ว่ามันดอกผักกะแยงอะโลด แต่ว่าแม่นดอกจินตนาการเอาแม่ย่านาง นี่งามเด้ นี่ต้นเขาพี่น้อง ต้นเขาฝรั่ง แข็งแรง บ่มีปลาขอนเนาะ <laughs> ไม่มีปลาขอนนี่แม่ย่านางเลยโอ้ยมาหาเก็บปลาขอนไปหมกซะหรอ อันนี้แค่ผักกระแยงก็บ่มีเฮ้ย นี่พี่น้อง เต็มทุ่งเลยเต็มทุ่งเต็มทุ่งเต็มทุ่ง งามบ่จ้า ป่าเขาฝรั่งพี่น้อง เอาไปเฮ็ดแป้งเฮ็ดข้าวกินแทนข้าวล่ะ น่าจะเนาะ ไปเราก็สิไปต่อตัว หาสำรวจแล้วแล้ว อย่าพาจักรยานถิ่มแขนเด้อ ไปอีกจักหน่อยไปฮอดนั่นเราค่อยตีโค้งขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ ปั่นจักรยาน ชมบรรยากาศกลางทาง เออสวยสวยสวย คันขี่รถยนต์น่ะ มันก็ไวโพดพี่น้อง อันนี้บ่มีรถไฟมาดอกจ้ะนี่ มีแต่แม่ยายนางนี่แหละเพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดเวียก นี่สองข้างทาง ทุ่งไร่ทุ่งนาฝรั่งพี่น้อง มื้อเช้านี่ฝนตกน้อยหนึ่งห้อง มาน้อยเดียว นี่จ้านี่จ้า งามบ่จ้า ธรรมชาติสุดๆเลย แม่ยายนางมักแบบนี้ล่ะ เสียงนกเสียง นั่นฮ้องธรรมชาติดีจ้ะ บ่พี่น้อง ต้นข้าวฝรั่ง กะสูงส่ำข้าวไทยนี่ล่ะนี่ แต่ว่าเขาเจ้าใช้ อันนี้ก็เป็นดอกไม้เนาะนี่ เขาเจ้าใช้อันรถแทรกเตอร์เขาเจ้าบ่ใช้คนดอกพี่น้อง อันนี้มีเต็มเดินนี่มีแต่ใช้คน นี่บ้านเขาเจ้าก็อยู่แบบนี้ ตะเปาะตะแปะ สวยงาม คันลงโน่นเนี่ยเราก็ถอยเราก็ปั่นถอยหลังหน่อยหนึ่งจ้ะเราบ่ต้องกำเบรก คันเราถอยแรงมันก็พาเราหยุด เราก็สิทิ่มแข้วคือเมื่อวานนี้ <laughs> อันนี้ทุ่งหญ้าจ้ะทุ่งหญ้าแต่ว่างามงาม อ่ะไปต่อ อันนี้ก็อีกบ้านหนึ่ง เลาะๆนี่ล่ะจ้ะ ก็ไปเรื่อยๆแถวนี้แม่ยายนางก็เคยมาหาเก็บเห็ดอยู่เดะ หาเก็บเห็ดเหลืองน่ะนะ ก็อยู่ใกล้บ้านคนนี่ล่ะจ้ะ บ่ได้อยู่ไกลดอก บ้าน เขาเจ้ามาพักร้อนจ้ะ เขาเจ้าอาจสิอยู่สต็อกโฮล์มหรือว่าอยู่ทางอื่นจั่งซี้นะ โอ้อากาศดี ป้าเขาเจ้าตัดต้นไม้พี่น้องเบิ่ง ตัดต้นไม้มากองไว้ไว้ถ้าขาย ต้นไม้ป่าสนนี่ล่ะจ้ะ ต้นตรงดีดี พอเมื่อยอยู่เด้ ปั่นจักรยานก็ได้ ถึงลงข้างทางก็บ่เจ็บของปั่นจักรยานนะ เออ นี่ก็ป่าข้าว ป่าข้าวพันธุ์ใดนี่ ก็เป็นหม่องๆ หม่องงาม หม่องบ่งาม คืออยู่บ้านเฮาแหละพี่น้องนั่น แล้วแต่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นป่าสน อันนี้เขาปลูกป่าไว้จะขายตัวนี้ หลายปีเด้พี่น้อง อากาศเย็นดี สวยงามเด้ หาปั่นจักรยานเล่นตั๊ว เข้าเมืองเข้านาบ่ได้ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ อากาศดีสุด เอาเต็มปอดเลยพี่เพื่อนๆ นี่ เขาเจ้าตัด เขาเจ้า ตะกี้มันมีฝั่งนี่ฝั่งหนึ่งเนาะ เจ้าตัดขายพุ้น เลี้ยงเห็ดเหลืองๆ พุ้นจ้ะ ตัดไว้จะขายเนาะ แต่แม่ยายนางอันชมป่าหม่องนี้สุด สุดไปนี่เราก็กลับเมือบ้านจ้ะ บ่ไปไกลเนาะ อยู่รอบๆ บ้านนี่นะ จากบ้านแม่ยายนางมาก็ประมาณกิโลหนึ่งนี่จ้ะ ปั่นเข้าไปอันในอำเภอนี่ก็ 9 กิโลพุ้นเด้พี่น้อง ปั่นอันจากเมืองอุดร จากบ้านแม่ยายนางเนาะ จากบ้านปากดงไปฮอดเมืองอุดรพุ้นเด้ โอ้ ไกลเติบเด้อ นี่ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเพื่อนๆ ที่มาติดตามกันเนาะ เดี๋ยวแม่ยายนางสิกลับไปหาสุผู้สุคนเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า ทุกกำลังใจนะคะ แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ สิกลับบ้านแล้ว นี่ล่ะ จอด